อ่าระหว่างที่ รอ เชื่อมฟักทองสุกเนาะ สิพามาเอานี่ไปคั่นส้ม อืมบ่ได้หดผักเลยบ่ได้รดน้ำผักเลย แห้งแก๊กเลยแดดร้อนมาก ป๊าดแห้งเบิด แห้งเบิดแห้งเบิดนี่ นี่ เดี๋ยวจะเอาผักไปคั่นส้มกะหล่ำปลีไป ทำ ส้มผักกัน อุ้ย ใส่ใบหอมแซ่บๆนะ นี่เราค่อยๆ สับโอ้ โหสวยงามมากเนี่ย แน่นเลยอ่ะกะหล่ำปลี แน่นเลยค่ะแน่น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 สวยงาม <laughs> ปลูกเองปลอดสาร
มันจะคั่นส้มผัก เดี๋ยวไปล้างน้ำสักหน่อยนึงแล้วค่อยมาคั่น น้ำฉีดให้มันไหลผ่านตะแกรงลงไปแล้วเราค่อยเอาเอามาคั่นส้ม ใส่ใส่กินผัก อ่า ล้างก่อน
ค่ะ เก็บหอมมาแล้ว <laughs> นี่เป็นต้นหอมนะคะ ต้นหอมมาหั่น อันนี้ก็จะเป็นกะหล่ำปีล้างเสร็จแล้วเสด็จน้ำแล้ว เดี๋ยวจะมาขยำใส่หอม มันคือกะละมังหน่อยเถอะละบัด กะละมังมันเล็กไป เปลี่ยนกะละมังใหม่ดีกว่านะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนกะละมังใหม่กัน
นี่ เอา ตักใส่ กะหล่ำปลี กะหล่ำปลีแล้วก็ ใบหอม ใบ หอมหั่นแล้ว เป็นกับใบหอม แล้วก็เอาเกลือมาใส่เอาเกลือใส่
เกลือนี่เกลือ สอง สามช้อนละ ใส่เกลือสามช้อนละ สามช้อนโต๊ะอะไร ใส่ให้ เค็มนิดนึง ใส่เกลือไปนะคะ เสร็จแล้วก็ ใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะเพื่อ ให้เขามีความ หวานนิดนิดนี่ใส่น้ำตาล แค่นี้พอ พอแล้วจ้า สมผัก แล้วก็ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะคะให้ให้ไอเนี้ย ให้หอม กับเกลือมันเข้ากันนิดนึง แล้วเราค่อยมาขยำ ซาวซาว ซาวเกลือ กับใบหอมนะคะนี่ เกลือก็ใบหอมก็ซาวซาว <laughs> ซาวซาวแล้วก็ กระหล่ำ กระหล่ำเอาน้ำหนักลงนิดนึง ใบหอมไม่ต้องลงน้ำหนักอย่างนี้ลงน้ำหนักให้มันแตก ให้มันแตกจากไอ้เนี่ยเนี่ย ที่มันเป็นอย่างนี้ให้มันแตกออกจากกัน นี่แหละนี่แหละ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่น้ำ เราใช้โถแล้วก็ใส่น้ำจ้า น้ำที่จะใส่น้ำต้มนะคะน้ำต้มสุกยังไม่เย็นให้เย็นก่อน ยังไม่เย็นเลยให้เย็นก่อนนะคะเดี๋ยวใส่พัดลมเนี่ย ใส่พัดลมสักพักนึงก็เย็น เดี๋ยวเปิดพัดลมใส่นะคะให้น้ำเย็นแล้วค่อยมาใส่เทใส่ในส้มผักนะคะเราปิดไว้ก่อน ปิดส้มผักไว้ก่อน เอาไปตำส้มตำกินดีกว่าเนาะตำข้าวปุ้นกินดีกว่า จ้า อันนี้น้ำเย็นแล้วน้ำต้มเย็นแล้ว ตอนนี้ก็จะเอามาใส่ ในส้มผักอ๋อนี่ ในส้มผัก ใส่น้ำเย็นเข้าไปให้ท่วมเลยค่ะนี่ ใส่น้ำต้ม นี่ น้ำต้มเข่า น้ำต้มข้าวเจ้านะคะ เห็นไหม น้ำเป็นขาวขาว พ่อปะ พ่อใส่อีกนี่พ่อใส่อีกจ้านี่ โอ้ นี่แหละ พ่อละบัดนี้ พอแล้วได้เก็บเต็มถุงนี่นะ เดี๋ยวก็ตอนเย็นกินได้เลยนะเนี่ย เนี่ย แต่แต่จะให้อร่อยพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้เช้าอร่อยนะคะเนี่ย พรุ่งนี้เช้าอร่อยเลย อ่าผ่านไปหนึ่งคืนสิพามาเบิ่งส้มผัก เป็นแล้วค่ะเทออกจากโถแล้ว นี่ ส้มผัก เทออกจากโถแล้วนะคะเนี่ย ส้มผักกะหล่ำเป็นแล้ว แซ่บแซ่บ นี่ แซ่บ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  แซ่บคักเจ้ากินเมื่อถ้วยหนึง แซ่บหลายเนี่ย ส้มผักกะหล่ำปลีใส่ใบหอมนะคะ กำลังแซ่บกว่าคืนเดียวถ้าสองคืนมันจะเปรี้ยวปวด แบบเปรี้ยวนิดๆมันหน่อยๆนี่นะ จะมันน้ำเปรี้ยวแซ่บ น้ำเพิ่นอัวตัว